สวัสดีเด็กๆทุกคน วันนี้พี่ยีราฟจะพาทุกคนไปเรียนรู้กิจกรรมวิทยาศาสตร์ กิจกรรมวิทยาศาสตร์ของพี่ยีราฟเป็นเรื่องเกี่ยวกับ มาสัมผัสกันเถอะ แต่ก่อนที่เราจะเรียนรู้นั้น พี่ยีราฟจะพาทุกคนไปรู้จักอุปกรณ์กันก่อนนะครับ อุปกรณ์กิจกรรมวิทยาศาสตร์มาสัมพันธ์กันเถอะ มีของเล่นและของใช้ต่างๆมากมาย เอาละค่ะเด็กๆ ลองมาช่วยคุณครูจำแนกของเล่นและของใช้ต่างๆดูนะคะ พร้อมแล้วเริ่มกันเลยค่ะ เด็กๆรู้ไหมล่ะครับว่าทำไม เราจึงบอกได้ว่าสิ่งของต่างๆที่เราสัมผัสนั้นมีความนิ่มบางอย่างก็มีความแข็ง ก็เพราะว่าเราใช้ประสาทสัมผัส ก็คือมือซึ่งเป็นประสาทสัมผัสอย่างหนึ่งในร่างกายของเราเมื่อเราไปสัมผัสกับสิ่งของต่างๆเราจะรู้สึกถึงลักษณะผิวที่สัมผัสที่แตกต่างกันเราจึงสามารถบอกลักษณะผิวสัมผัสได้นั่นเองสุดท้ายนี้พี่ยีราฟขอฝากเด็กๆทุกคนให้สำรวจอุปกรณ์สิ่งของใช้ต่างๆภายในบ้านกับคุณพ่อคุณแม่นะครับว่าสิ่งที่เด็กๆพบเห็นนั้นมีลักษณะผิวสัมผัสอย่างไร แล้วอย่าลืมทำแบบฝึกหัดหลังการทดลองมาให้พี่ยีราฟได้ดูกันด้วยนะครับ